น้องไม้ส่งน้ำผลไม้มานะครับ นี่จากพอลล่าจุยส์นะครับ ชิมซิ อันนี้น้ำอะไรเอ่ย พีชพีชนี่เป็นพีช
ดูเข้มข้นมากเลย
อร่อยมาก พีชทับทิมแอปเปิลมังคุด สั่งเลยพอลล่าจุยส์
นิกกี้เอ้ย
เหงาโทรหากูได้ได้
<laughs> เอาแล้วไปหาเขาแล้วนะไม่ต้อง direct message มาหาพี่ทุกวันนะ
แล้วเรียกแบบพี่โฟทุกวันอะ
ทุกวัน
ใช่เหรอว่า
พี่ทำอะไรอยู่ครับพี่คิดถึงผมไหมครับ
ทุกวันอะ
ระหว่างผมกับเมาส์รักใครมากกว่ากันทุกวัน
รักใครมากกว่า โทรไปก็มีแล้วแต่อารมณ์
แต่พี่โฟก็ตอบ
เออ
ตอบทุกวัน
ตอบ
อ๋อก็ต้องตอบ
ตอบสงสารสงสาร
ที่ติดเต็นท์กันสองคน เขย่าด้วยนะเต็นท์อะ เต็นท์สั่นด้วยนะ เผื่อมีข้องเล็กๆ <laughs> ผมต้องยังไงครับพี่ครับพี่โฟ
ถ้างั้นพี่จะแบบ
ครับค่อยไปได้ไหม
กลับเข้าเต็นท์อีกรอบใช่
รอบ ค่อยๆไปได้ไหมพี่เดี๋ยวตามไปนะ
ใช่กำลัง
ไป แป๊บเดียว
เราไม่อยากเล่นน่ะ
ไม่มีใครรู้ เข้าไปข้างในทีนึงติดเต็นท์แล้วก็สั่นทีนึง
โอเค
รับทราบอ๋อโทษแล้ว
แล้วพี่โจก็
มีความสุขมากเลยมาทำงานครั้งนี้มีความสุขมากถ้าไม่มีใครเห็นด้วยอยู่ในเต็นท์สองคนอ่ะ
อยู่คนเดียว
พี่ห้ามฟ้องนะ
ฟ้องเลยฟ้องเลยทางไหนคะ
พี่ ห้ามฟ้องใครนะ
เฮ้ย
แล้วห้ามคัดนะแบบห้ามแบบดึงแล้วแบบคัดไม่เล่นแล้วห้ามนะขอร้องขอร้อง
ไม่
ห้ามคัดนะ
ไม่
จับมือ
คัดมีอะไรตุกติกคัดเลยสั่งคัดเอง
จับมือนะจับมือ
ไม่
ไปพี่ไปรอเลย